สวัสดีครับ หลังจากสายบินได้มาทดสอบเสียงแล้วก็วางครืนนะครับผม ก็มาลองทดสอบเสียงเขาบอกว่าหมายนี้มีคนเล่นเยอะนะครับผม สายบินก็ได้มีโอกาสมาลองทดสอบงานครืนและเสียงนะครับผม ก็ มา เทสงานให้ชมกันแบบคร่าวๆนะครับผมอ่าหนึ่งแต้มนะครับผม เดี๋ยวสายบินก็จะทำการปล่อยนะครับผมคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ ก็ พอเป็นแนวทางนะครับผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นกนกหนุ่มนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยก่อนนะครับผมเข้าติดคอด้วย ติดคอติดขานะครับผม ก็มารีวิวงาน พอเป็นแนวทางนะครับผมเป็นนกหนุ่มนะครับ โหปล่อย ว่าจะหลอกเพื่อนมาอีกสักหน่อยก็ไม่ได้นะครับผม ติดดีจังเลย เข้าทั้งคอทั้งขานะครับอย่างนี้ไม่มีหลุดแน่นอน นะครับ เป็นเป็นนกหนุ่มนะครับผม นกรุ่นรุ่นนะครับ ก็มา รีวิวการปล่อยไปเลยสึกขึ้นสู่ธรรมชาตินะครับผม ก็ พอเป็นแนวทางนะครับผม สายบินชัดเจนนะครับผมมารีวิวงานคืนแล้วก็เสียง ปล่อยนกคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ปล่อยไปแล้วครับผมเข้าป่าเรียบร้อยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ